อบตอีสานนิดหนึ่ง
อ่าสวัสดีครับ เมื่อสักครู่เราก็เกือบจะหลงทางไปครับ
ผมกกน Channel นะครับ ไม่ยากครับเรา ถามทางครับ ผู้คนเยอะแยะครับ เรา เนี่ยมันเส้นดำนะเบียร์
ใช่
ทำไมขึ้นเส้นดำ ขับออกไปประมาณร้อยกิโลครับ
ถนนสีดำ
จะเจอ
นี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เรากำลังจะกลับเอ้ยอุ้ย เรากำลังจะกลับบ้านครับโอ้ยชิบหายโอ้ยเจ็บตา
เดี๋ยว <laughs> นี่ครับ
โอ้
โดนจู่โจมครับ
หน่วยจู่โจมมาจากไหนไม่รู้ครับเจ็บตาเลย โอ้ย
นี่ครับ รถเทคตัวหรือเปล่า
พักสักครู่แล้ว